ทำไมแสงดีจังเลยบ้านฉัน <laughs> นั่งหน้าหลอดไฟ ก็คือว่าไปเรียกว่าอะไรวะ ไปในเมืองใหม่แล้ว เออนะ ก็ซื้อกับข้าวแล้วก็ซื้อกับข้าวร้านไทยด้วยเนาะ มันก็ไปแวะร้านฝรั่งสองร้าน เอาของเก็บเข้าตู้หมดเรียบร้อยละขี้เกียจเปิดดู เพราะว่า ก็มีอัดวิดีโอที่แบบไปซื้อกับข้าวไปจ่ายตลาด เยอะแยะเนาะราคาก็ไม่ได้ต่างกัน แล้วก็คือ ซื้ออันนี้มา ไปรับของจาก Shein มันยอมมันจะไปทอล่า มาแค่3ตัวเองเหรอ มันมี2แพ็กเก จ
And what was that for?
อ๋อเสื้อ ที่จริงมันต้องมา2แพ็กเกจเนาะอันนี้แพ็กเกจแรกนะ โอ๊ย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  อันนี้แค่แพ็กเกจแรก Shein อันนี้สั่งรอบ2รอบแรกติดใจเพราะว่าผ้ามันก็ ดีแบบ H&M เลย แล้วก็ อ๋อกางเกงมา จำไม่ได้สั่งอะไรไปไหน แพ็คอันนี้แพ็คธรรมดาเดี๋ยวมาดูว่าไอ้แพ็คธรรมดาเนี่ยผ้ามันจะโอไหม อันนี้แพ็คธรรมดา เดี๋ยวค่อยมาลอง โอ้ยทำไมดู อันนี้ คล้ายแบบตลาดนัดนั่นเลย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับไม้แขวนเสื้อ ก็ดีหน่อยเพราะว่า กางเกงเอวสูงมีไม่กี่ตัวมีน่าจะแบบ3ตัว4ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็สั่งเอวสูง มาอีกเหมือนผ้าจะบางเลย ต้องใส่กางเกงในสีขาว แต่มันก็เห็นกางเกงในช่างมัน ไม่เป็นไร อันนี้นะ ดูที่แบบมันเป็นแบบสีเรียบๆมันจะได้เข้ากับเสื้อขาวเสื้อดำเสื้ออย่างอื่นได้ง่าย เดี๋ยวมาบอกว่าตัวเท่าไหร่จำไม่ได้ จะเอาไปปะวะ เพราะว่าเตี้ยๆนะ น่าจะพับขึ้นหรือว่าค่อยๆพับ ก็สวยดี เดี๋ยวค่อยมาลองพรุ่งนี้เพราะว่ามืด พรุ่งนี้ก็มืดอยู่ดีแหละ มีกระเป๋าด้วย ราคาเท่าไหร่ค่อยมาดูแล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็โอ้หน้าร้อนใส่สบายเลยเนี่ยบางกว่าตัวนั้นอีก ก็พอๆกันถึงจะเป็นยี่ห้อ Shein หรือว่าไม่ติดยี่ห้อ Shein ก็พอๆกัน อันนี้ใส่เข็มขัดสีดำได้เพราะว่ามีที่ให้ใส่เข็มขัด นี่ก็เป็นแบบเหมือนเอวสูงเหมือนกัน แล้วก็ยางยืดเหมือนกัน อันนี้คือแบบบางเหมือนกันแต่มันเป็น อ๋อมันมีเข็มขัดแถม มีแบบนี้แถมนี้ โอ้โห ไหนข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังก็จะแบบ เออ มันเป็นสีชมพูดำอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีกระเป๋าตัวนี้ ประมาณนี้แล้วก็มีสีชมพู ตอนนี้ก็ค่อยมาดูพรุ่งนี้แล้วกัน แล้วก็คงจะมัดโบข้างหน้า ประมาณนั้น อันนี้เป็นถุงของ Shein เนาะแล้วก็ถุงที่ไม่ Shein ก็ ผ้าพอๆกันแบบงานพอๆกันแต่ไอถุงแรกผ้าจะ หนากว่าและอันนี้ก็ Shein อีกแล้ว เสื้อตัวนี้มันนี่แล้วนะ มันเห็นแบบ เรียกว่าอะไรคอมันกว้างแล้วก็เย็บนะเนี่ยเย็บสีดำเย็บผ้าเรียกว่าด้ายสีดำ ตัวนี้ใส่แล้วดูอ้วนเพราะว่าตรงแขนตรงนี้มัน เป็นสีขาวพอดี ต้องให้ มัน อ้วนอยู่แล้วไง อันนี้ก็เป็นเสื้อตาไก่ เสื้อครอป ไม่ครอปขนาดนั้นนะเพราะว่าประมาณ สะดือ ก็แขนยาว สวยนะตัวนี้เห็นไหมก็เป็นยาวๆประมาณนี้ ใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ก็คิดว่าตัวเองตัวเล็ก <laughs> ชอบเสื้อแบบ พอดีตัว โอเคไว้ค่อยมาดู พรุ่งนี้ ดีกว่า เอ๊ะหรือว่าจะดูในห้องเดี๋ยวไปดูในห้องก็ได้ ว่าจะกินข้าวก่อน <laughs> เราไปลองเสื้อแค่ตัวเดียวเพราะว่าใส่กางเกงสีดำนะเห็นไหม ขี้เกียจใส่เสื้อผ้า เขาเข้าจะถอดเข้า โอเคกินข้าวกันนะ เมนูเส้นของโปรดเมนูเส้นเส้นน้ำน้ำอย่างเงี้ย ไปกินแล้ว เห็นไหม มันก็จะแบบเหมือนแบบ มีส่วนเว้าส่วนโค้ง ทั้งที่ พุงใหญ่มาก ประมาณนี้เห็นไหม เสื้อ เห็นไหมเห็นไหม ไปปิดไฟกัน นี่คืออะไรอ่ะ ใส่สบาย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  เหมือนมันจะใหญ่ไปหน่อยนึง มาก็ เรียกว่าครีมรองพื้นผิดสีนี่คือชีวิตเปลี่ยนจริงๆเลย วันนี้เห็นได้ ง่ายเลยคือหน้าตัวเองอะขาวแล้วก็ใช้ครีมรองพื้นสองสีผสมกัน และครีมรองพื้นมันก็ออกแบบน้ำตาลจังเลยอะ ไหม เห็นสีไหม สีเหลืองน้ำตาลก็ยังติดอยู่ ที่จริงอะหน้าแตงสีประมาณเนี้ย <laughs> เฮ้ย หรือเปล่าหรือเป็นสีของเสื้อ ตัดผมไงก็เลย เราวันนี้ไปถ่ายรูปกับน้องมาน้องเบนมา ถ่ายรูปกับเบนมาก็เลย เดี๋ยวค่อยคิดว่าอัดวิดีโอก่อนแล้วค่อยน้องเพิ่งออกไปเมื่อกี้ น้องกลับบ้านเมื่อกี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอัดวิดีโอก่อนแล้วค่อยล้างหน้า <laughs> ไงไม่งั้นก็รอนู่นแหละก่อนนอนแล้วค่อยล้างหน้าเพราะว่าล้างบ่อยๆหน้าไม่ดีคือแต่งหน้าไงแล้วหน้ามันเป็นสิวอยู่แล้วก็คือแต่งหน้า เนี่ย ความยาวกำลังโอเคเลยเพราะว่า ถ้าสั้นกว่านี้ไปก็จะกลายเป็นหนูหินอินเตอร์ ตัด ทุกครั้งข้างหลังผมมันจะเป็นตัว V ใช่ไหมล่ะแล้วตรงปลายผมเป็นตัว V มันก็แห้งเสียไร้น้ำหนักใช่ไหมแล้วก็คือ สังเกตดูเป็นคนที่ไม่ดูดฝุ่นนะที่บ้านมีเครื่องดูดฝุ่นเอาไว้ให้อีคิดดูดเวลานางขยันขยัน ก็ใช้วิธี ถูพื้นเอาเป็นแบบไม้ม็อบถูพื้นเป็นน้ำๆเอาใช่ไหมนานๆเตรียมทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้งมั่งหรือว่า <laughs> 2 สัปดาห์ครั้งถูพื้นแล้วก็จะเห็นว่าก็จะมีทั้งฝุ่นแล้วก็เส้นผมของเราติดมาแล้วคนผมยาวอะ ร่วงทุกวันนะโอ้โห งง แล้วก็เวลาอาบน้ำเงี้ย ดูสิเนี่ยตัดแล้วดูเหมือนแบบผมสุขภาพดีเลยแล้วเวลาอาบน้ำเงี้ย ผมอ่ะมันก็จะร่วงที่กองน้ำใช่ไหมกับพื้นอ่ะก็จะเห็นแบบเป็นกระจุกกระจุกเลยแบบมันสกปรกอ่ะ แล้วเวลาล้างหน้าล้างตาตอนเช้าหวีผมล้างหน้าล้างตาตอนเช้า ผมร่วงเงี้ยมันก็จะเห็นตรงอ่างล้างหน้าใช่ไหมมันเป็นสีขาวมันก็จะเห็นเลยเป็นผมเป็นเส้น2 3เส้น4 5เส้นเนี่ย เยอะแล้วเวลาหวีผม ก็จะเห็นเลยว่าติดกับหวีมาเยอะ แล้วแบบบางครั้งอะเวลาทำอาหารทำขนม ถึงแม้มัดผมรวบขึ้นแล้วนะรวบหมดแล้วก็ใช่ รวบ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 หมดทุกเส้นขึ้น นานๆทีอย่างเงี้ยเจอผมเป็นเส้นเลยใน อาหารเงี้ยบางครั้งก็เจอนะขนาดเป็นของตัวเองยังรู้สึกแบบ มันไม่ไหวเนาะทนกับความไม่ไหวมานานแล้ว ก็เลย นะ ก็เลยได้เวลาตอนแรกก็อยากจะตัดมาแล้วนะแต่ก็คิดไปคิดมาคิดมาคิดไป แล้วเบนมาพอดี จะถ่ายรูปกับเบนว่าเบนตัดผมให้หน่อยก็ให้เบนตัดให้แล้วเบนตัดให้สวยดี อันนี้คือหนีบแล้วนะถ้าไม่หนีบนี่ก็คือ น่าจะไม่สวยอย่างนี้ เบนก็ตัดดีมากเลย ตัดให้เท่ากันหมดเลยพอเท่ากันหมด ข้างหลังมันก็จะดูแบบ เหมือนจะสั้นข้างหน้าก็คล้ายๆบ๊อบเทแต่ที่จริงมันไม่ใช่บ๊อบเทมันคือแบบเท่ากันทั้งหัว แล้วเวลามัดทำงานก็ง่ายดี อย่างนี้เลย ที่เห็นข้างใน ย้อมสีนะตัดสีผม แล้วพอแบบทำผมสั้นปุ๊บแล้วพอหนีบปุ๊บมันก็คลายมันก็ดูแบบเหมือนผมแบบ มีน้ำหนักอ่ะมันแบบ นอกไหม มันดูผมมีน้ำหนัก เดี๋ยวต้อง ดูโชนตอนที่แบบตัดเสร็จใหม่ๆไม่ใช่ตัดเสร็จใหม่ๆสระผมเสร็จใหม่ๆแล้วจะดูว่าผมจะเป็นยังไง ถ้าไม่ไดแล้วก็ไม่หนีบ ไม่สิ <laughs> ถ้าไดปุ๊บผมจะเป็นยังไงถ้าหนีบปุ๊บผมก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าสระปุ๊บแล้วไม่ไดผมจะเป็นยังไงเพราะว่าผมตัวเองเป็นผมเส้นเล็กใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ชอบนะคะ ยิ่งหนีบมันยิ่งดูโอเคเนาะ จะ5 ทีละแค่ทรงผมทรงเดียว แล้วกรรไกรที่บ้านก็หูทื่อทุกอัน มี2 3 4อัน เอาขนมาให้เบนตัดให้ <laughs> ทื่อ โอเคก็ภูมิใจแล้วครับ ไปละบ๊ายบาย นี่เป้าจิ๋ว ดีที่มีกระเป๋าแล้วก็ผ้าอะไรก็โอเคดีหมดแต่เป้าใหญ่ไป แบบมันใหญ่ ไซส์ใหญ่ ใส่หูฟังเพราะว่าก็ลองอ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ โรมัน คือว่าเรียนภาษาสวีดิชเนาะ2 Svenska som andraspråk 2แค่คล้ายภาษาไทยสำหรับเด็กมัธยมตอนปลายถ้าเรียน Svenska 3ก็คือสอบ วัดผลก็ไม่มีภาษาสวีดิชต่อแล้วเนาะถ้าอยากเรียนเยอะกว่านี้ก็คงเรียนเป็นครูอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือภาษาสวีดิชสำหรับเด็กม.ปลายคล้ายๆภาษาไทยสำหรับเด็กม.ปลายนั่นเองก็คือคลาสเนี้ยต้องอ่านหนังสือนิยาย3เรื่องประมาณ1,000กว่าหน้าแล้วก็อ่านเขาเรียกว่าอะไร เรื่องสั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิเคราะห์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้ว ช่างมันเถอะ วันนี้ก็พยายามอ่าน วันนี้ <laughs> ทั้งหมดเนี่ยมี39บทตอนนี้วันนี้ก็อ่านได้บทครึ่ง2บทอ่านได้2บท ก็จะให้ดูเสื้อตัวนี้ที่บอกว่าซื้อมาจากอะไรนะ Shein ที่ว่าเป็นเสื้อแขนยาว นี่ก็มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีดำเมื่อวานนี้ใส่สีดำไปแล้ววันนี้ใส่สีน้ำตาลเนาะสีเนื้อสีครีมเหรอเรียกว่าอะไรผ้านี่โคตรสบายมันยืดได้เนาะแล้วก็นุ่มมากสบายมากคือสบายถ้าก็น่าจะเป็นแบบใส่หน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย ใส่แบบอากาศบ้านเราเพราะว่ามันไม่ได้หนา เห็นไหม มันไม่ได้แบบหนามันเป็นแบบบางๆอ่ะ แต่สบายแล้วก็ บางแต่แบบไม่ได้เห็นเสื้อในอะไรอย่างนี้นะว่าเสื้อในใส่สีอะไรอย่างนี้ แค่นั้นแหละ <laughs> จะให้มาดูแค่นี้ เห็นไหมมันก็ดีเป็นผ้าดี สิวขึ้นเต็มหน้าเลย แล้วก็แบบมือบอลอะมือแกะ เซ็งแล้วเวลาทำงานต้องใส่ผ้าปิดจมูกทำใช่ไหมแล้วแบบ ไปละไปอ่านหนังสือต่อ
โอ้สวยมาก แค่นี้หิมะก็เยอะพอแล้วนะคะ